ต้อนรับคุณพี่หนูดีวนิสาเรสสวัสดีปีใหม่คะ
สวัส่ดีปีใหม่ค่ะ
อือหือวันนี้เนี่ยเราก็มาในความสดใสนะคะ รับปีมะเสงเหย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 งวันนี้จะมาคุยกันว่าทำเป้าหมายในปีนี้ให้เป็นจริง แต่จะมีวิธีอะไรล่ะ ที่จะสามารถทำให้เป้าหมายของเรามันสำเร็จได้
ใช่คือต้องบอกว่าทุกปีใหม่เนาะคุณปูเป้เราก็จะเหมือนกับเราก็อยากมีอะไรใหม่ๆใช่ไหมที่มันแตกต่างจากปีที่แล้วแล้วเวลาหมดปีอะค่ะในช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะมาเหมือนนั่งทบทวนนะคะว่าอะไรที่เราทำดีไม่ดี
ค่ะ
work ไม่ work
อืม
แล้วปีเนี้ย ทุกคนอะจะเป็นอายุนั้นครั้งแรกถูกไหมเราไม่เคยอายุสิบแปดมาก่อนเราก็สิบแปดไม่เคยยี่สิบห้าเราก็ยี่สิบห้าไม่เคยสี่สิบไม่เคยห้าสิบ
ค่ะ อืม
คือทุกอายุที่เราเป็นในปีนั้นๆมันจะเป็นครั้งแรกเสมอ แล้วมันก็จะมีอะไรใหม่ๆเสมอหนูดีก็เลยแบบเนี่ยนั่งคุยนะคุณปูเป้คุณของวันนี้คือทุกคนเราจะมาคุยกันนะว่าเราอ่ะจะทำยังไงไอ้เป้าหมายที่เราวางในช่วงสัปดาห์เนี้ยหรือสัปดาห์ที่แล้วมันจะอยู่และอันหนึ่งที่สำคัญมากที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองก็คือว่าไม่ใช่แค่วางเป้าหมายและ
ใช่ อืม ค่ะ
goal และเขียนมันลงกระดาษเราต้องมี system หรือระบบที่จะทำให้มันเกิด
อืม
เราจะบอกว่าดิฉันนะก็คือใช้ช่วงหยุดปีใหม่อะค่ะที่คนอื่นหยุดอะนั่งคุยกับพี่โพมีอยู่วันหนึ่งประชุมกันไปแปดชั่วโมงคุณปูเป้
ค่ะ อืม
แบบเช้าบ่ายว่าจะเอายังไงดีก็บอกว่าเอ้ยเราแก่ขึ้นทุกปีนะกล้ามเนื้อต้องมาปีนี้ต้องเป็น
ค่ะ
year of muscle ต้องสร้างกล้ามเนื้อดิฉันเนี่ยสมัครอะเพิ่งจ่ายตังค์พิลาทิสกลับไปซบอกพิลาทิสอีกรอบเกลียดเกลียดเวลาเล่นแล้วมันปวดพุงแต่ดิฉันก็ต้องกลับไปเลยเพราะว่าเออเราก็ต้องยอมเนาะอะ
เออ อืม ค่ะ อา ค่ะ
มีเข้ายิมมีพิลาทิสออกกำลังกายที่บ้านใช้อุปกรณ์ให้คุ้มมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็บอกว่าสุขภาพกายสุขภาพใจสำคัญมากเพราะฉะนั้นเรื่องวิปัสสนาเช้าเย็นต้องมาแล้วก็ไปวิปัสสนาสมัครเลยพี่โพก็สมัครเรียบร้อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็สมัครคลาสใหม่อะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่ตั้ง goal ไงมันต้องแบบ take action ทันทีโดยไม่แผ่วเลย
อืม
ของทางฝั่งคุณปูเป้ปีเนี้ยธีมของปีของคุณเป็นยังไงบ้าง
ดิฉันไม่ได้ตั้งคุณหนูดี เพราะว่าปกติที่ผ่านมาเราก็จะแบบตั้งตั้งอะไรไปแล้วก็แบบเออลืมบ้างไม่โน่นนี่นี่บ้าง แต่ก็ อาจจะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและมีสติแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของอาการลงทุนใช้เงินอะไรต่างๆนานาแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของกล้ามเนื้อที่คุณหนูดีบอกแหละ
อืม ใช่
เพราะว่าพออายุมันมากขึ้นเราก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยสมัยก่อนที่แบบเรากากันมากว่าเฮ้ยฉัน firm แบบกินไปพุงป่องตื่นมาเช้าพุงแฟบมันไม่เกิดขึ้นแล้วมันไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นก็โอเคละเราต้องจัดการอะไรบางอย่างเราอย่าประมาทเพราะว่า
ยุบ
ถ้ามันเลยในจุดที่มันลดน้ำหนักยากแล้วเนี่ยมันจะยิ่งแย่ เพราะฉะนั้นก็ในตอนนี้ถึงแม้เรายังจะดูตัวเล็กๆอยู่ แต่เราก็จะพยายามควบคุมแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน เพราะสุขภาพยังไงก็ต้องเป็น number one นะคะดิฉันคิดว่าหลายๆคนอาจจะแบบเออในช่วงนี้เทรนด์สุขภาพก็มาการออกกำลังหรืออะไรก็ตามดิฉันว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
ใช่
เพราะร่างกายมันก็เหมือนเครื่องจักรถ้าเราไม่หมั่นหยอดน้ำมันดูแลเช็คสภาพ แล้วเราไม่อยากเป็นคนที่แก่ไปแล้วเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บแล้วไม่ enjoy แล้วไม่เป็นภาระคนอื่น
ใช่ ใช่คือดีมองว่าอย่างในงานวิจัยเนี่ยเขาจะบอกว่ากล้ามเนื้อค่ะ muscle ของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นหนึ่งใน key indicator เลยว่าตอนแก่มากๆเราจะติดเตียงหรือเปล่า
อืม
เราจะมีคุณภาพชีวิตหรือเปล่าแล้วยิ่งเราอายุมากขึ้นทุกปีอ่ะเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อเรายิ่งน้อยลงทุกปีทุกปี
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่มีการออกกำลังกายพวก strength training พวกที่เป็นการเล่นเวทหรือเป็นการอะไรที่มันเป็นการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้วยิ่งผู้หญิง perimenopause menopause วัยทองหมดประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ
มันมีผลต่อมวลกระดูกของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะการออกกำลังเป็นประจำโดยเฉพาะอะไรที่มันเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อของเราไปรัดกับกระดูกอะไรที่เป็น strength training weight training เนี่ยแหละ
ค่ะ
weight work อะไรเงี้ยสำคัญมากทุกคน
ค่ะ
หนูดีก็เลยมองว่าเอ้ยอันนี้มันสำคัญแล้วประเด็นคือเวลาเราจะคิดว่าเราอยากจะแข็งแรงขึ้นหรือมีกล้ามเนื้อหรืออะไรเนี่ยการ commit ไปเลยคือการวางแผนว่าเราจะทำในวันไหนของสัปดาห์
อืม
อันนี้สำคัญมากดีก็ยังคุยกับพี่โพนะบอกว่าถ้าเราแค่คุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องแข็งแรงขึ้นหรือมีสุขภาพดีขึ้นสุขภาพทางกายและใจเนี่ย
ค่ะ
ทางสุขภาพใจเราเน้นไปวิปัสสนาแล้วก็วิปัสสนาที่บ้านอ่ะอันนี้ถือว่าจบละ
อืม ค่ะ อืม
ง่ายคือเวลานั่งอ่ะไม่ได้ง่ายแต่มันวางแผนง่ายเพราะว่าถึงเวลานั่งปุ๊บคือมันมันจบไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะหรือว่าไปทีสิบวันสามวันแต่ไอตัวเรื่องของสุขภาพกายเนี่ยเราก็แบบโอเคเราต้องนัดครูที่จะ train หรือเราจะต้องจัดเวลาเลยว่าถ้าเราจะบอกว่าเราจะใช้ลู่วิ่งที่บ้านเราก็ต้องนัดเหมือนเรานัดครูเลยถึงเวลาเราไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไรเงี้ยแล้วก็อันนึงนะคะที่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์บอกว่าช่วยให้เราเนี่ยทำใน
อืม
goal ของเราได้สำเร็จก็คือไม่ใช่แค่เราเนี่ยที่เขาบอกปัจจุบันที่มันดัง manifest manifest แบบเราต้องเห็นภาพเราต้อง visualize เราต้อง manifest ให้มันเกิดขึ้นเป็นภาพแต่งานวิจัยอันหนึ่งชิ้นหนึ่งได้ชี้ว่าแค่คิดภาพมันไม่พอคุณต้องเอาภาพเนี่ยไป
อืม
contrast อุปสรรคก็คือคุณแค่คุณนั่งแล้วคิดภาพตัวเองสำเร็จเช่นฉันเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านร้อยล้าน
อืม
มันไม่พอคือคุณต้องเห็น
ค่ะ
visualize ในสมองคุณว่าอุปสรรคในแต่ละก้าวมันจะเกิดอะไรขึ้นเช่นถ้าทำอันนี้อุปสรรคคืออันนี้แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านยังไง
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะไปทำงานอันนี้อุปสรรคเป็นนี้จะก้าวข้ามผ่านยังไง
อืม
อย่างตัวหนูดีเองอะต้องบอกว่าปีที่แล้วปลายปีเราไปเห็นคลิปของพี่โจนจันไดพูดเรื่องวิกฤตอาหารปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
ว่าสภาพอากาศแปรปรวนร้อนหนาวผิดปกติเนี่ยมันจะทำให้ข้าวไม่ออกรวงแล้ว ถึงมีเงินก็อาจจะหาซื้ออาหารดีๆกินไม่ได้นะเพราะถ้ามันไม่ออกแล้วอ่ะจะให้ทำยังไงกับชีวิตกัน
อืม ค่ะ
ดิฉันก็เลยคุยว่าคุณปูเป้เห็นในตัวบ้านที่มันอยู่ติดกับสวนผักดิฉันป่ะคือดิฉันจะทุบแล้วปีนี้ทุบทิ้งเลยเป็นสวนผักดิฉันจะปลูกมันสำปะหลังกิน
ค่ะ มันสำปะหลัง คุณจะทำเอ็ม
มันสำปะหลัง
เอส จี หรือเปล่า อูมามิ
อาจจะมีส่วนหนึ่งโอมามิมีเพิ่มความแล้วก็มี
เออ แล้วแล้วทำไมต้องมันสำปะหลังทำไมไม่เป็นมันเทศ มันแก้ว อะไรอย่างอื่น
อ่า คือที่วางแผนเนี่ยคือจะปลูกเป็นสิ่งที่เรียกว่า three sisters พี่น้องสามสาวเป็นวิธีการปลูกพืชที่ไม่ต้องดูแลมากแล้วได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตที่ดีและโปรตีนแล้วสะดวกมากก็คือจะเป็นการปลูกพี่น้องสามสาวคือพี่คนโตคือข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ
พี่คนกลางคือถั่วที่พันต้นข้าวโพด
อืม
แล้วก็น้องสาวคนเล็กก็คือ squash นะคะ squash family หรือตระกูลของฟักทอง
ค่ะ
ซึ่งมันจะเลื้อยคลุมดินคือข้าวโพดเนี่ยมันจะให้
อืม
carb ที่ดีแล้วแต่ว่ารากข้าวโพดมันดูดสารอาหารออกไปจากดินเยอะมากเราก็จะปลูกถั่วเพื่อเติมไนโตรเจนกลับไปในดินแล้วก็พันต้นข้าวโพดให้ข้าวโพดเป็นค้างปลูกเรียงลำดับกันห่างกันสักประมาณอย่างละอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วสุดท้ายคือลงเม็ดฟักทองไปในดิน
อืม อืม อืม
มันก็จะคลุมดินทั้งหมดไม่ให้หญ้าขึ้น
อืม
แล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวฟักทองได้แล้วคนตะวันเอ่ออเมริกาใต้เนี่ยเขาจะทำแบบเนี้ยแล้วเขาจะเก็บตากแห้งไว้กินทั้งปีฟักทองนี่คือเก็บเก็บเก็บแบบปีหนึ่งเลยอะเพราะว่ามันเก็บได้เออและดิฉันก็เลยแบบไปดูว่าคนเป็นพันล้านคนบนโลกใบเนี้ยได้คาร์โบไฮเดรตคือแหล่งพลังงานหลักเนี่ยมาจากมันสำปะหลัง
โอ้ ค่ะ
อย่างคนแอฟริกันก็จะทำเป็นฟูฟูอะค่ะที่เป็นแบบลูกดึงๆเหมือนโมจิอะของคนไทยกินข้าวของเขากินฟูฟู
อืม อ่า ค่ะ
ดิฉันก็แบบมันสำปะหลังนี่แหละแต่เราคงได้แค่ต้มแหละเออประมาณเนี้ยเพราะว่าลงทีแล้วมันมันได้มันได้แคลอรี่เยอะคือดิฉันเรียกสวนใหม่ว่าแคลอรี่เป็นส่วนของแคลอรี่และโปรตีน
อืม อืม
ก็ประมาณเนี้ยแต่ก็คือเปิดมาวันแรกสองมกราก็คือนัดสถาปนิกมาคุยเลยว่าเราจะทุบอะไรยังไงคือดิฉันสังเกตว่าถ้าต้นปีดิฉันไม่แผ่วอ่ะมันงานมันจะได้เกิดแล้วเป้าหมายมันจะสำเร็จเพราะปีที่แล้วดิฉันจะทุบบ้านทั้งปีคุณปูเป้จะทุบจะทุบพูดว่าจะทุบเนี่ยสองทั้งปีไม่มีการทุบเกิดขึ้นทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ นั่นแหละนะ
ประมาณนั้นทุกคน
อ่ะแล้วคุณคุณผู้ชมล่ะคะ เป้าหมายนะมีอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ต่างกันเนาะ คือ
ใช่
มีมีมีเยอะแยะ เอาเป็นว่าเหมือนเราจะพูดอย่างเงี้ยทุกปีใหม่คุณหนูดีเกี่ยวกับ New Year Resolution เป้าหมายอะไรต่างๆที่ผ่านมาอาจจะสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง
ใช่
ถือว่าเรามากดปุ่ม reset แล้วก็เริ่มกัน แต่อย่าลืมนะคะว่าอย่า reset บ่อยเพราะชีวิตมันก็แก่ไปเรื่อยๆ ถ้าเราผลัดวันประกันพรุ่ง
ค่ะ
หรือว่าอาจจะแบบเออ อะไรมันต้องจัดลำดับความสำคัญที่เราเคยคุยกันเนาะคุณหนูดีย้ำกันอีกทีหนึ่ง การจับจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรควรทำก่อน อะไรควรทำหลัง
ใช่ แล้วปีนี้ควรเป็นปีแห่งการลงทุนในตัวเอง เพราะหลายคนพูดว่าจะมีวิกฤตเศรษฐกิจมีอะไรก็ตามลงทุนน่ะ
อืม
หนูดีเข้าใจทุกคนถ้าเริ่มมีเงินเก็บแล้วเนี่ย คุณก็ต้องคิดเรื่องลงทุนจะหุ้นจะพันธบัตรคุณจะตราสารหนี้คุณจะทองอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือลงทุนในตัวเอง ลงทุนในพัฒนาการทางสมอง ใครยังใช้ เอ ไอ ChatGPT ไม่เป็นศึกษาซะหรือไม่ไป take class อย่างที่บอกนี่มีพี่รุ่นพี่ห้าสิบกว่าเขาไป
อืม
take class อันหนึ่งตอนนี้คือชีวิตเขาคือเปรอมาก
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกให้เขามานั่งเรียนเองเขางง
อืม
สู้เขาไปใช้เงินแก้ปัญหาสองวันให้ใครสักคนมาสอนเขา
ค่ะ
จบเขาก็ได้ใช้เขาได้พัฒนาดีมองว่ามันมีทั้งพัฒนาเรื่องของทักษะ skill ใหม่ๆในแต่ละปีเอ่อปีที่แล้วดีไป take class เกี่ยวกับการทำ TikTok คือแบบทำ
อืม
TikTok คลิปสั้นเลย
ค่ะ
แล้ว take ไปสองวันดิฉันชอบดิฉันไป take อีกสองวันคลาสเดิมสนุกมากพอหมด TikTok ดิฉัน
อืม
joy to the world ดิฉัน enjoy กับการทำ TikTok ขึ้นเยอะคุ้มเงินทุกบาททุกสตางค์
ค่ะ
นะคะ ก็มองว่าถ้าใครคิดจะอะไรที่คุณมองว่าเป็นจุดอ่อนอะ
อืม
take ซะไม่งั้นคลาสออนไลน์มีเยอะแยะ อย่างปีนี้ดีก็ซื้อคลาสออนไลน์ไว้สำหรับเรียนรู้เป็นตลอดปีเลย ก็เข้าไปดูได้หลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง รู้สึกชื่อของไทยชื่อ Future Skill หรืออะไรเงี้ยค่ะเอาก็ซื้อไว้เลย
อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้ทุกคนอะไรที่คุณทำให้ตัวเองได้ลงทุนในตัวเอง ไม่มีวันขาดทุนเอาจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพสมอง สุขภาพจิต สุขภาพกาย
อืม
แล้วหนูดีมองว่าอย่างที่เราคุณปูเป้บอก New Year New You เราจัดทุกปียังไงทุกปีใหม่
ค่ะ
เราสองคนก็ต้องมาคุยกับคุณ ถ้าคุณยังไม่ท้อที่จะฟังเราก็ไม่ท้อที่จะจัดว่า
ค่ะ
มันต้องคุณต้องทุกปีอย่าให้แต่ละปี มันลอดผ่านนิ้วมือไปเหมือนทรายเหมือนที่เขาบอกอะ
อืม
ว่าชีวิตคนเรามันเหมือนกับนาฬิกาทรายอะเราเห็นแต่อันข้างล่างว่าทรายมันหล่นลงมา
อืม ค่ะ
แต่เราไม่เห็นข้างบนเหมือนมันมีใครเอามือปิดไว้อะ
ค่ะ
ว่าทรายเราเหลือเท่าไหร่
กี่เม็ดอืม
ทุกคนเห็นเห็น ถูกใช่ไหมแบบอยู่ดีๆเครื่องบินตกไปเจจูดิฉันเพิ่งไปเจจูมาดิฉันเกือบจองเจจูแอร์
อืม อืม
เนี่ยแล้วเห็นดิฉันก็หวาดเสียวว่าเออมันอาจจะเป็นเราไหมใช่ไหม
แต่แต่เขาไม่ได้ตกที่เจจูนะ มันแค่ชื่อสายการบิน อืม
ใช่มันแล้วแล้วตอนนั้นนะดิฉันจะไปเจจูแล้วดิฉันก็บอกว่าจะจองเจจูแอร์เพื่อนเกาหลีบอกให้จอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
Korean Air เพื่อนเกาหลีบอกที่รักจอง Korean Air เออดิฉันก็บอกเอาเหรอโอเคอ่ะ
อืม
Korean Air Korean Air ได้จ้ะเอาที่สบายใจเพราะว่าฟังคนเกาหลีแต่เนี่ยทุกคนหนูดีอยากให้คุณผู้ฟังทุกคนน่ะรู้สึกว่าเวลาจบปีเวลาต้นปีอ่ะเราเห็น
ค่ะ
vision อะไรของตัวเองและเรามีที่เหลือๆมี
ค่ะ
room ไว้สำหรับอะไรที่เราโอกาสที่เรานึกไปไม่ถึงว่าเราจะได้รับในปีนั้นเราให้มันจบปีแบบฟินอะทุกคนอ้อและอีกงานวิจัยหนึ่งงานวิจัยเขาบอกว่าคนที่จะทำตามเป้าหมายแล้วได้เกินกว่าเป้าหมาย
อืม ค่ะ อืม
คือคุณต้อง monitor progress ตัวเอง monitor progress หมายถึงว่าคอยตามประเมินตัวเองว่าเอ้ยเดือนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อืม
ในเป้าหมายใหญ่ของปีเนี่ยเราย่อยมาเป็นเป้าหมายรายไตรมาสรายเดือนรายสัปดาห์และรายวันหรือเปล่าอย่างตัวที่บอกปีนี้ฉันต้องมีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นฉันไม่ไหวแล้วกับความที่แบบว่า
ค่ะ อืม
อืมความย้วยอะไรเงี้ยขาเบียดอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันดิฉันก็แบบโอเคถ้างั้นปลายปีเราอยากมีกล้ามเนื้อมากขึ้นงั้น
อ่ะอ่ะ อืม
เราจะต้องทำอะไรในทุกทุกวัน
ค่ะ
ซึ่งหนูดีมองว่ามีลู่วิ่งเรามีเครื่องอุปกรณ์ที่เป็น robot machine อะเฮ้ยใครยังไม่มีนะดิฉันแนะนำคนออฟฟิศซินโดรมนะ
อ่ะ ค่ะ
มันเป็นเครื่องเหมือนกับเหมือนพายเรือแข่งอะเหมือนแข่งเรือยาวอะ
อ่า พายเรือบกอย่างเงี้ยสาวไปแล้วก็ตั้งว่ามันฝืดมากฝืดน้อยใช่ไหมแล้วก็มันเหมือนซิทอัพไปด้วยในตัวนะคุณหนูดีเพราะเก้าอี้มันก็เลื่อนกระดึกกระดึกไป
เออพายเรือบกอะ ใช่มันต้องเกร็งพุงตลอด หนูดีซื้อมารู้สึกอันละหมื่นกว่ามาของ Decathlon มันชื่อมันชื่อ Robot Machine ทุกคนมันตั้งอยู่อะแล้วมันคุ้มมาก มันได้คนละกล้ามเนื้อกับลู่เดิน
อืม
อันเนี้ย สองนาทีก็เหนื่อยแล้วอะแต่คุณพ่อดิฉันเล่นครั้งละสี่สิบนาทีคุณปูเป้
ค่ะ อืม
คือแบบใครที่เมื่อยคอบ่าไหล่เล่นอันนี้นะคุณเอ๋ยรับรองคอบ่าไหล่คุณจะกลายเป็นหินแกรไนต์เลยอะ
โอ้
คือแบบว่าสุดมากค่ะ
ค่ะ
ก็ลองดูนะทุกคนคืออะไรที่คุณทำให้ตัวเองได้ลงทุนในตัวเองอะดิฉันไปเห็นฝรั่งผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
นางเลิกกับสามีปีสองปลายปีสองพันยี่สิบสี่นางบอกนางทนมากี่สิบปีแล้วนางไม่รู้แต่นางสรุปได้ตอนสิ้นปีว่า
ค่ะ ค่ะ
I like me more than I like you คือฉันรักตัวเองมากกว่าฉันชอบตัวเองมากกว่าฉันชอบเธอ
อืม อืม
ฉันไม่ไหวละกับการที่ฉันเอาตัวเองไว้เป็นเบอร์สองตลอดกาลแล้วเขาก็แบบฉันหย่าแล้วฉันไม่ฉันทนมานานเกินไปนี่ก็แบบ
อืม
คำนี้มันดีเนาะบางทีคนไทยเราเกรงใจทุกคนในโลกยกเว้นตัวเองอะ
อืม ค่ะ
อาจจะต้องเริ่มพูดกับตัวเองว่า I like me more than I like you บ้างแล้วล่ะในบางสถานการณ์จริงๆอืม
ใช่ จริง คือด้วยความที่อาจจะเป็นว่าสังคมในแถบเอเชียหรือเปล่าที่เราต้องเหมือนกับ อ่าให้ให้คนหมู่มากรู้สึกมีความสุขประทับใจเหมือนแบบพวกเรามีจิตบริการอะไรอย่างเงี้ยยิ่งญี่ปุ่นนะโอ้โหยิ่งเก็บซ่อนงำความรู้สึกแต่อย่าลืมค่ะดูแลจิตใจตัวเองว่าที่คนอื่นรอบข้าง
เออ โอ้
happy เห็นด้วยกับคุณแต่ตัวคุณมีความสุขหรือเปล่ามันใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณไหมถ้าคุณรู้สึกว่าเรารู้สึกต้องพยายาม
จริง
เอ่อคนที่เราคบหาหรือเพื่อนในสังคมมันต้องมีมาตรฐานอย่างนั้นอย่างนี้เอ๊ะมันมันไม่เป็นธรรมชาติทุกอย่างมันควรจะสบายสบายลองมาดูสิ่งแวดล้อมดูเพื่อนของเราว่าเป็นกัลยาณมิตรหรือไม่เพราะว่าพอยิ่งวันเวลาผ่านไปเราจะรู้ว่าอ๋อที่ผ่านมาเราเจอคนแบบนี้ที่คิดว่าเป็นเพื่อนแต่ปรากฏออกเขาไม่ใช่เนาะเขาเข้ามาในรูปแบบหวังผลประโยชน์หวังเพื่อที่จะ กอบโกยหรืออะไรก็ตามเราจะเจออะไรแบบนี้ทุกอย่างที่มันผ่านไปมันก็เป็นบทเรียนให้เราได้รู้ว่าอาจจะต้องตัดสินในการเจอคนแบบไหนคุณหนูดีมีทริคยังไงบ้างสำหรับแน่นอนว่าเวลาเราไปเรียนสมมตินะเออคุณหนูดีบอกให้ไป take class ใช่เดี๋ยวฉันจะไปเรียนมันก็ต้องเจอสังคมใหม่ๆคนที่เข้ามาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือว่าบางคนไปเรียนเรื่องการเงินแน่นอนมันก็มีไอ้พวกที่ฉกฉวยประเภทหวังว่าตัวเองอ่ะไม่ได้อยากจะลงทุนหรอกแต่กะจะไปหลอกพวกนักเรียนที่มาลงทุนในค่ลาสนั้นเนี่ยคุณหนูดีเราจะรู้เท่าทันหรือว่าเราจะต้องแบบหวงแหน
ใช ใช่
friendship ใหม่ที่เราจะมอบให้กับคนอื่นที่เพิ่งเจออย่างไรดี
คือหนูดีอ่ะกฎของหนูดีเลยคือหนูดีจะมีโลกส่วนตัวเล็กๆของหนูดีที่หนูดีมีทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองมีความสุขโดยยังไม่ได้อินโวไม่เกี่ยวข้องกับคนมนุษย์คนอื่นเลยนะเอาแค่ตัวเราก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในบ้านเรามันคือคาเฟ่เนี่ยเดี๋ยวต้นปีเนี่ยดิฉันก็ไปเรียนทำอาหารญี่ปุ่นต่ออีกสองวันเคยเรียนละที่ The B School
อืม ค่ะ
เพราะว่าบอกว่าจะเปลี่ยนบ้านเนี้ยเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นละเป็นแบบ Japanese cafe แบบตอนนี้มีกาแฟที่ชอบเนี่ยเดี๋ยวคุณมาคุณดิฉันไปเรียนวันที่แปดวันที่เก้าแล้วเดี๋ยวคุณมาคุณต้องมาหลังจากคุณมากินฝีมือดิฉันดิฉันลากน้องแก้วไปเรียนด้วย
โอ้ย
buddy best buddy ของดิฉัน
โอ้ยได้เดี๋ยวไปช่วยกันทำค่ะแล้วยังไงเอ่ย
ก็เนี่ยแหละดิฉันก็มองว่าสร้างพื้นที่ของคุณให้เป็นพื้นที่ที่คุณไม่มีใครก่อนเอาตัวคุณอ่ะคือหนูดีมีพี่สาวคนนึงหนูดีเรียกเขาว่า
อ่ะ อืม
queen แห่งการ spoil ตัวเอง
ค่ะ
เป็นพี่สาวที่ spoil ตัวเองเก่งที่สุดคือไปบ้านเขาเนี่ยเขามีทุกอย่างที่เอาไว้ spoil ตัวเองและเขาไม่ได้แบบผู้ชายต้องมา spoil ฉันคนนู้นไม่เขา
อืม
spoil ตัวเองแล้วเขาเป็นพี่ที่ใจดีและน่ารักที่สุดเพราะว่าเขา spoil ตัวเองจนเขาแบบฟินมีความสุขกับชีวิตเขาอะแล้วเขาเหลือความสุขมาเผื่อแผ่ให้หนูดีอะแล้วทุกครั้งเขาจะแบบรักหนูดีนะหนูดีกินอันนี้สิหนูดีอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้พี่คิดถึงหนูดี
อ่า อืม
คือแบบคนที่เขาทำตัวเองจนเขามีความสุขอะมันแบบทะลักออกมาออกเออล้นหูออกมา
อืม
จนทุกคนรอบตัวเขามีความสุขหนูดีคิดว่าเราทุกคนควรเป็นเซียนในการ
ค่ะ
spoil ตัวเองก่อน
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่มีหรือว่าเราต้องมีคนนู้นคนนี้แต่เราจะมีพื้นที่ที่ใครเข้ามาสัมผัสเราแล้วมีความสุขแล้วเราก็จะมีเราจะสัมผัสได้เร็วมากว่าใครเข้ามาทำให้เรามีความทุกข์เพราะเราไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ตัวเองไงเราจะไวมากเราจะแบบฉันไม่อนุญาตให้เธอเข้ามาหนูดีมองว่าอันนี้สำคัญแล้วปีนี้คุณจะไปรู้จักใครใหม่ก็ได้แล้วคุณจะมีมาตรวัดที่ดีมากว่าความสุขของคุณมัน
อ่า อืมอืม ค่ะ อืม
baseline มันอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วถ้าคนใหม่เข้ามาคุณก็จะได้กรองได้เป็นแต่หนูดีคิดว่าปีนี้ถ้าใครจะไปเรียนอะไรใหม่ๆแนะนำแต่คุณต้องระวังเพราะมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบดิฉันน่ะจะโทรไปหาใครทุกวันนี้ขนาดโทรหาเพื่อนนะบอกนี่หนูดีเองเวลาใช้เบอร์ใหม่หนูดีเองนะไม่ได้ใช้แบบบางที่กรองเสียงของใครอะไรเงี้ยเออนู่นนี่นั่นแล้วบางทีก็ต้องแบบมีรีชง
ใช่ เออ ค่ะ
recheck นะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยช่วยเพื่อนใหม่ท่านหนึ่งเพื่อแบบเออเขาจะไปวิปัสสนาแล้วช่วยเขาดูอะไรนู่นนี่ตอนโทรคุยกันเขายังบอกโอเคเดี๋ยว message เข้ามาตรงนี้แล้วเราค่อยไป add ไลน์กันตรงนั้นแล้วนู่นนี่นั่นคือทุกคนคือ recheck ซึ่งกันและกันไงคุณปูเป้
ค่ะ
ว่าเธอเป็นมิจจี้หรือเปล่าแต่ถ้าเธอไม่ใช่เราก็เปิดใจได้เราพร้อมมีเพื่อนใหม่ที่ไม่ใช่มิจจี้นะคะในปีสองพันยี่สิบห้า
อ่า อืม ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคุยกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
เนาะ